สวัสดีครับผมครูใหญ่พุงแตกครับวันนี้มาชิวๆง่ายๆนะครับ กับ แผ่นขนมปัง เช้าๆกับกาแฟครับ อืม ไส้เต็ม โอเคครับ ซื้อจากร้านแต่ สะดวกซื้อ นะ กาแฟยามเช้าครับ โอเคครับ อร่อยดี ราคาก็ไม่แพงครับ กาแฟ ยามเช้าครับ เหมือนอาบน้ำ เต็มเต็ม เต็มคำครับ เจอกันครับนี่ครับ